บทลงโทษด้วยการใช้นี่ครับบีบ
บอส
เดี๋ยวใช้นะครับบีบไปเลย อย่างเบาๆต่อไปครับ เราจะบีบแบบนี้ครับ
เอามาทำไมสามลูก
ก็ เราจะเล่นทีลูกนะครับ แต่ลูกมันจะมีอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้นะครับ นะฮะ โอเคครับเราจะเอาลูกโป่งใส่นี้ทีลูกแล้วก็เอาไว้บนหัว คนที่แพ้แล้วก็เอาไม้แหลมจิ้มลูกโป่งให้แตกแล้วน้ำก็จะกระเซ็นเข้ามาในตัวคนที่แพ้นะครับ นะฮะ
ไอ้กันคนแรกเลย
โอเคนะครับ
แล้วคุณก็ต้องถ่าย slow motion ด้วยนะบอส
ครับเราจะมีเราจะมี slow motion ให้ดูด้วยนะครับเป็นไงครับไปดูกันเลย โอเคนะครับก็ทำการจะลงโทษนะครับเดี๋ยวครับ โอเคครับ ลงโทษได้ ว้า เรียบร้อยครับเปียกไปแล้ว
เปียก
เป็นไงครับต่อไปลงโทษคนที่สองกันบับเบิ้ลครับต่อไปเป็นคุณกันนะครับ เดี๋ยวจะ
ขอ
นับถอยหลังนับถอยหลัง เรียบร้อยครับผมการเปียกไปแล้วครับ ครับต่อไปเป็นผู้ชนะครับต้องโดนเหมือนกันครับโอเคมีวันตอบแทนคือขนมครับเดี๋ยว นับ1 2 3ไปจอยนะ เดี๋ยว 1 2 3
ครับ การมานี่ด้วย
เจอน้ำเท่าไหร่ครับโอ้โหโดนไปแล้วครับ โอเคนะครับเราก็จะมีผู้ทีมงานช่วยก็คือคุณโจ้นะครับ เราจะมาให้คุณโจ้โยนครับ ถังที่อยากโดนมากครับ โอเคครับคุณจอดทิ้งไว้นะ ครับ เราจะปาไปตรงกลางคนนะครับปาให้ถึงนะ ไปโยนขึ้นไป ครับ เราจะมี slow motion ด้วยนะครับ โอเค ตัวจะไปใกล้ๆไปใกล้หน่อย ตัวระวังสาดแรงๆเลยอัดน้ำอัดน้ำมัน ไม่เจอครับโอ้โห ร้อยครับก็มีแค่นี้ คน ก็ถือว่าทีมงานคนนี้กากเลยนะครับ ก็ลาไปแค่นี้ครับ